คุณแม่สบายดีไหมครับ
เรือนไทยเอ่ย วิไลรู้
เรียนจบแล้วนะ เออ เอามาทำงานที่บ้านนะลูกเออช่วยพ่อนะลูกนะ
สลักสลาเข้าประดิษฐ์เอ่ยพิสดู
บวชให้พ่อด้วยนะลูกนะ เออลูก พ่อรออยู่
คงรออยู่ข้างในเอ่ยใครไปหา
แม่งสาบานในบ้านไฟไหม้ไม่เห็นกู แม่งในชีวิตตลกพัวพันอยู่กับส้นตีนเนี่ย
อะไรทำไมมันเกะกะเหลือเกินฮะ
ใครว่ามึงเห็นไหมลูก
อยู่นี่
ใครทำพ่อฮะใครวะ โอ้โห
ไม่รู้จักว่าว่าที่นี่เป็นทางเท้าเขาเดินนั่งเกะกะบ้าท่าอยู่ได้
ยืน นะ โอ้โห ได้รางวัลเป็นพระป่าลอยฟ้าเลย รางวัลนี้เจ้าได้แต่ใดมา
คุณผู้ชมเขาเมตตาท่านมอบให้
อือหือไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
ซื้ออะไร
รางวัลแบบนี้
ไม่ซื้ออย่าเกะกะได้ไหมท่านจะเข้าบ้าน ใครเนี่ย
ใช่ใช่เลยใช่
ใคร
ใช่เลยเนี่ย
แกรู้จักฉันด้วยเหรอ
เอเอกลักษณ์ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ไอ้เรื่องไอ้เรื่อง
นี่ไงเนี่ยไงนี่
ทำไม
พระเอกที่เขาบอกพระเอกหน้าเด็กมากเลย
เดี๋ยวมันตบหน้าหงาย
อ้าวอ้าวดูดิมองด้านซ้าย
ทำไม
เหมือนเด็กอายุสิบเจ็ด
ขอบใจ
มองด้านขวาเหมือนเด็กอายุสิบเก้า
อันนี้เป็นธรรมดา
มองด้านหน้าเหมือนเด็กอายุสิบหก
เขาชมกันประจำ
เฮ้ยมึงลองรวมนี่ว่าเท่าไหร่แล้ววะ
เฮ้ย
เจ็ดสิบแปด
ไอ้สันดาน นี่พ่อกับแม่ฉันอยู่หรือเปล่า
ถามจริงๆเถอะ
ทำไม
มาจากบิ๊กซีใช่ไหม
ทำไมเหรอ
เห็นหางตาสองข้างมีบาร์โค้ด
เฮ้ย ปะโถปะโถเขาเส้นตรงอันนี้กูเส้นเฉียง
ลิเกแปดริ้ว
ไอ้สันดานพ่อกับแม่อยู่หรือเปล่า
อยู่ด้านในพ่อเล็กอยู่ด้านใน
ขอบใจมากขอบใจมากคิดถึงป้าป้าคิดถึงมาม่าเหลือเกิน
ไปเลยไปเลย โอ้โหป้าป้ามามา
ป้าป้า มามีโอ้โหสวัสดีจ้าป้าป้าจ๋าขอโทษนะจ๊ะ
โอ้โหโอ้โห
แหม คิดถึงป้าป้าใจเย็น
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย
นะ
แม่ครับแม่เป็นไรหรือเปล่าครับแม่
โอ้โห แม่ง ถีบคุณหญิงแม่เป็นขมิ้นเลย
ตรงไหนบ้างครับ
ป้าป้าฮัลโหลไอ้ป้าอะไร
แหม บาทาลูกตวัดหน้าแม่ซี่โครงแทบหักแน่นี่ไม่เห็นแม่นะ
And the father and the mommy
ตาเล็กเป็นอะไรเนี่ย
mommy ป้าป้า father father
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ตายหาแล้วลูกกู
ตาเล็ก คุณแม่ส่งให้น้องไปเรียนที่ไหนเนี่
เออ and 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 the buffalo
ย
แล้วมึงว่าลูกเหรอ
บ้าเลย
อะไรวะ
มานี่เลยโอ้โหอายเขาไหมเนี่ยส่งลูกไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนา พ่อลูกก็ทัก the father แปลว่าพ่อไม่ทักอะไรรู้ว่า buffalo แปลว่าอะไร
หวัดดีไงหวัดดี
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
buffalo แปลว่านก
แล้วกูจะบุญขึ้นแล้ว
เออ
มึงนี่ปัญญาอ่อนทั้งคู่เลย
จะ
นะ
Father Father I miss you I miss you I miss you
ไปไปไอซียูวะ
บ้าหรือไง I miss you หมายถึงว่า คิดถึงพ่อมาก
อ๋อ
Yes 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 yes
พ่อก็
พ่อก็ดีอีทอะบุ๊ก
ดีดีเดอะบุ๊กดีดีเดอะบุ๊ก
เดี๋ยวก่อน
ดีดีเดอะบุ๊ก
เน่กูส่งลูกกูไปเรียนเมืองนอกหรือส่งมึงกันแน่เนี่ย
เรียนมาเรียนมา
เรียนมามันเรียนมาดีดีเดอะบุ๊ก
ขอเรียนมาเหรอ
Yeah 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 yeah
โอ้โห
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ลูก
ป่า
Yeah yeah yeah
ที่ไหนอะลูก
คุณพ่อสบายดีไหมครับ
เฮ้ย
โอ้ยหนูทำไมหล่อขึ้นเป็นกองเป็น
โอ้
มามีมามี
กองเลย
เป็นยังไงบ้างลูกโอ้ยหนูจ๋าแม่คิดถึงหนูจังเลยนะลูก
ดูสิ ทั้งบ้านมีแต่รักน้องไม่เคยมีใครรักผม
สวัสดีมามี
โอ้ยหนู
เลย
ฮะ
หล่อจัง
แหมอย่า
พี่
เลย
น้อยใจลูก
ชายพี่ชายพี่ชายโอ้ I miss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  you I miss you
นี่
Yeah
เดี๋ยวนี้พูดไทยคำฝรั่งคำแล้วเหรอน้อง
Uh, no, no, yeah, speak and speak and English and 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 and
แหม
โอ้
ลองลองดูด้วยว่าอีกลิ้นมันพันกับอะไร นี่มีคนหนึ่งไง
Yeah.
จำได้ไหมผู้หญิงนะที่ว่าโตมาไล่ๆกันนะนู่นนั่นนั่นนะยืน
What?
ยืนเขียวอยู่นั่นนะ
Lady what? Lady what?
ready ready
ไหนไหนไหนท่านไหน
ด้าน
ท่านนี้เหรอ
ขวาขวานู่นวรพิษ
ว้าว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 เย้
เฮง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 
อาจารย์บอกเฮงๆด้วย
กำไรเนาะ
ลืมจะลืมลืม อันนี้มิสมิสวอลวอลพิส
นี่ วรพิษ
วอลพิสเออ
สบายดีหรือเปล่าเนาะ
yeah เออ
ไปเรียน
hello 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 yes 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 yes
เอาตอนนั้น เรียนโอ เค โอเคโอเคโอเคพอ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 เอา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 ตังค่าโรงเอาตังค่าโรงแรมไปเลยไหม
นี่ได้ยาจริง หนูนั่งพักก่อนเป็นยังไงบ้าง
ดีใจเลยขนาดนี้
ลูกตาเล็กตา
Yeah yeah yeah
เอาอย่างนี้
เล็ก
Miss Butter Miss Mommy Miss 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 Miss
แม่ก็ยังไม่มิดลูก
นี่ นี่คุณหญิงที่คุณหญิงสั่งผมไม่ไปเตรียมมหรสพการแสดงอ่ะผมเตรียมแล้ว
เตรียมไว้ยัง เอาเอาออกมาเลยลูกฉันจะดู
วันนี้มี อุปรากรจีน
ฮะ
ตะเกียบ
ไม่เห็นต้องสิ้นเปลืองเลยคุณพ่อ
ผมผมคือตะเกียบ
โอ้ไม่เป็นไรนานๆทีมาลูก
มีไอ้ชมยังไง
จะจัดงานให้มันใหญ่โตสิ้น เปลืองเงินทำไมล่ะครับพ่อ
And the song Chinese Chinese dance Chinese dance
ใช่ใช่
Yeah yeah yeah
เรียกง่ายๆว่างิว
งิ้ว
งิว
Yeah yeah
ขอเชิญงิ้วคณะ
Present
หลิงสิงมิ่ง ขีดขีดเขียวเลยนะ
พบกับผู้นำทีมงานครับ นิ้งหน่องเชิญยิ้มครับ
นี่แหละครับหัวหน้าของพวกผม สภาพหน้านับ
ขอบคุณพี่ไรพี่ปองมากค่ะ
เห็นหรือยังครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาชม นิ้งหน่องกับเนงบาเชิญยิ้มค่ะ
ไม่ใช่ครับทางโน้นไม่ใช่ครับ
แต่ลืมไปว่าเป็นงิ้วเดี๋ยวก่อนรับรางวัลจาก
รับรางวัลหน่อย
ผู้ชมที่อยากรอชมหัวหน้าคณะนะครับออกแล้วครับ
ขอบคุณขอบคุณครับโอ้โห เฮ้ย เป็นหัวหน้าได้ขนาดนี้เลยเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปเขียนป้ายมึง
สักครู่พบกับเด็กมา
มึง มึงต้องคิดสิว่าใครได้รางวัลเยอะคนนั้นละผัวเมียกัง
นี่
ไม่ต้องบอกเลย
กูว่ากูว่าเอกลักษณ์เขาไม่ใส่ต่ำระเบิดถังขี้มึงหรอกมั้ง
ช่วงนั้นมันเมาเว้ย
อีกสักครู่
กูแสลงนิ้วกอง
มิวสิกมิ่งครับ เอาอายก็กลับไป
คนส้นติง
ผมต้องตียังไงนะครับอายก็กลับไปดิ
มึงไม่เคยรูงิ้วเหรอรูงิ้วอ่ะ
รูงิ้วไม่เคยเห็นแล้วเคยเห็นแต่รูลิเก
รูการแสลงงิ้ว
อ๋อดูงิ้วไม่เคยอ่ะ
ตัวเมียออกมามันต้องอาย
ตัวผู้
อย่า
ตัวเมีย
อาย
ตัวผู้
อย่า
ตัวเมีย
อาย
ตัวผู้
อย่า
ตกลงคืนนี้มันจะได้กันไหมวะ
ทำไรอ่ะ
ไอตัวผู้อยากไอตัวเมียอาย
มึงก็ทุบๆเหลือก็ไล่เอง
อีบ้าหมายถึงจะได้ทำการแสดงไหม
มันเป็นกำกึ่งของงิ้วเขา
เหรอนี่มาจากไหนเนี่ยงิ้วเนี่ย
ว่าเหรอ
เออ
เป็นงิ้วมาจากไหหลำ
อ๋อ อยู่ไหหลาม
คุณพ่อหำไหล
เฮ้ย ไปนั่งยังไงให้มันไหล
มันเป็นตองเหนือของประเทศจริง
มีชื่อไหมมีชื่อไหมเธอ
มีสิ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ว่ามีชื่ออยู่เรียกว่า หีลัง
เฮ้ย เด็กๆนั่งกันเต็มไปหมดและครั้งแรกเลยที่เราได้รับเกียรติจากคุณอภิรมย์ให้มาทำการแสดงแล้วตัวเองเป็นหัวหน้าเออแล้วมาเล่นอะไรหยาบคายคนกรุงเทพเนี่ยเขา
ให้พ่อตักสิงโล มาลายาคงจริงมีเยอะแยะถามคงจริงดู
เขาเขาระดับปัญญาชนแล้วหีรักมันทะลึ่ง
ถ้าเรื่องที่ไหนหีนี่แปลว่าหู หลังแปลว่าตึงตอนเล็กๆว่าเกิดมา หูตึงแม่เลยตั้งชื่อว่าหีลัง
อ๋อหูตึง
หีลัง
ถ้าหูไม่ตึง
หีมาลายลัง
ถ้าหูเปียกอะ
หีแฉะมั้ง มึงถามต้องติงอะไรนักหนา
ก็อยากรู้
กูไม่อยากคุยกับมึงหรอก
ทำไม
มึงเป็นคนคุยใหญ่คุยโต
จริงเหรอพ่อเล็ก
ไอ้กลับมาแปลใหม่สิ
มึงนี่พูดจาหยาบคายตลอดมึงเป็นหัวหน้านะเนี่ย
อยากที่ไงว่าเป็นคนจริงอ่ะก็หัวล่าแหละ
มึงพูดดีๆ
มึงลูกใครดูป้ายด้วย
กูดูมึงกูจะถีบมึงด้วย คนคน มึงมาพูดจาหยาบคายด้วย
มันเลยอยากหมายถึงว่าเลือมีศักดิ์ศรีแค่นี้แต่ใครว่าตัวเองอ่ะใหญ่โตเขาเรียกคงควยใหญ่ควยโต
โอ้ เขาเรียกคุยใหญ่คุยโต
เหลือเรียกอีกอย่างหน้าอย่างมึงหน้าขี้ควาย
แม่งเดินไปไหนเหม็นที่นั่นอีไฟ ขี้คุย
ก็ขี้ควายไง
มึงก็พูดให้ชัดหน่อยดิ
กูไม่อยากคุยกับมึงแล้ว
ทำไมไม่อยากคุยมึงก็คุยกับกูเลย
ไม่เอาเดี๋ยวกูจะเข้าไปแสดงนิ้วกูจะเอาตังค์แล้วกลับบ้านเลย
มึงก็ต้องคุยกับกูแล้วสัมภาษณ์ก่อน
เรื่องเหนื่อยให้คนอื่นกูรับไปกลับบ้านอย่างเดียว
อันนี้ไม่ได้เป็นนิสัยเป็นสันดาน
นี่เดี๋ยวมึงกับกูค่อยคุยกันมึงกับกูเย็กกันก่อน
เออเออ ที่ไหนอะ
ไม่ใช่บอกว่ามึงกับกูคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกมึงกับกูเหลือค่อยคุยกันมึงกับกูเย็กกันก่อน
ที่ไหนเล่า มึงไม่เยอะแยะใต้ถุนโลเกไหม
บ้าแล้วเดี๋ยวพ่อค้าซื้อนองมันแอบรู้
กูกลัวจะมีคนตาบอดอยู่ใต้ถุนโลเก
มึงจะบ้าอะไรก็มึงในจงเข้าใต้ถุนเนี่ย
ก็ ก็มึงพูดจาอะไรของมึงอะ
หมายถึงว่ามึงกับกูเดี๋ยวค่อยคุยกันมึงกับกูเย็กกันก่อนมึงแยกไปทางซ้ายกูแยกไปทางขวาต่างคนต่างแยกทางกันก่อน
โอ้โหอีบ้า
อะไร
เขาเรียกว่าแยกทางกัน
ก็แยกกันไง
แยกทาง
ก็แยกกัน
แยกทาง
อย่าให้กูโมโหเดี๋ยวมึงตายแบบพ่อแม่มึง
พ่อแม่กูตายไง
พ่อแม่มึงอะเย็กกันตาย
อีไฟมึงรู้ดีไงเนี่ย
พ่อมึงตายที่ไหน
พ่อกูตายราชบุรี
แม่มึงตายที่ไหน
นครปฐม
เห็นไหมพ่อกับแม่มันตายคนละที่แสดงว่าเย็กกันตาย มึงไม่มาลมกันตายอ่ะ
แม่งผิดที่พ่อกับแม่กูดังยึดกันตาย
เออกูไม่คุยกับมึงแล้วกูเข้าไปกล่องดีกว่า
มึงก็ไปเลยเข้าไปเลย
ว้าไม่วันชี
โอ้ย